แจ็คมาหีแหกหีแหกไอ้หีว้ายแม่เหยียดแม่โอ้พ่อมึงพ่อมึงว้ายโอ้ยดอกสองตัวเลย โอ้ยเข้ามาเข้ากลับไม่โกงเออดู
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะในกับฉันน้องแทนกันเหมือนเดิมเนาะซึ่งครั้งนี้ก็คือเรากลับมาถ่ายไอเดนนะหลังจากที่หายไปนานมากก็คือก็คงมีคนคิดว่าโดนลักพาตัวไปแล้ว นะซึ่งตอนที่กำลังอัดอยู่ตอนเนี้ยคือมันยังไม่หลุดนะ ก็คืออัดไปเรื่อยแล้วไม่มันจะหลุดเลยต้องมาพักก่อนแป๊บหนึ่ง นะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเด็กผีกันเอหรือที่เธอตั้งชื่อว่าน้องพลอยใส เป็นเด็กแบบว่าใสใสใสแบบว่าเป็นวิญญาณเลยก็คือเป็นเด็กผีเนาะแบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ
แก ฉันเพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้ฉันว่าหูฟังหลุด คือหูฟังจากสำเพ็งนี่คือไม่ได้เรื่องเลย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เสียงมันเข้าหรือเปล่าแบบว่าตอนไมค์มันหลุดอะ ไว้ใครโทรมาฮัลโหลญาติพี่น้องโทรมาอ่ะวันรวมญาติเอารับสิคะ ไหนใครโทรมาขอสวัสดีก่อน นี่ห่าวเหล่าชื่อ สวัสดีค่ะใครซื้อละกันอยากซื้ออุ้ยได้ปืนอีดอกของดีมากได้ปืนค่ะมึงจะไปทันปะวะ มึงกูว่าทันแหละทันแหละ มันต้องทันแล้วแหละพี่คะหลบไปค่ะหนูจะเดิน ตัวแม่ตัวมัมจะเดินโอ๊ยช่วยไม่ทันแล้วเว้ยอีดอกช่วยไม่ทันแล้วไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้เรื่อง พาพ่อมา ไม่รู้นะคะไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ไปก่อนกว่า ว้ายพ่อมามึงจะอะไรกับกูนักหนาถูกใจเหรอถูกใจกดไลค์กดแชร์นะแล้วถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ว้ายตากูตากูมาทำไมไปนะหมอ เฮ้ยมีว่าอย่าบังกูว้ายดอกเร็วมากว้ายแจ็คมาหีแหกหีแหกไอ้หีว้ายแม่เหยียดแม่โอ้พ่อมึงพ่อมึงว้ายโอ้ยดอกสองตัวเลยโอ้ยขอบคุณเว้ยรถไฟเหาะเราก็รถไฟรถไฟรถไฟขึ้นขึ้นไม่รู้กูขึ้นแล้ว รถไฟไปพอดีกูจะโดนลุมแน่เลยอะกูโดนลุมแน่ไอ้ดอกลุมเด็ก อย่าให้เขารู้อย่าให้เขารู้ มาทำทรงรู้เยอะ ว้าย เฮ้ยเก็บรองเท้าก่อน จะมีสติ โอเคกูรอดแล้วโอ้ยเข็มโอ้เข็มมีประโยชน์แล้วตอนนี้คือปั่นเร็วมาเลยเครื่องไม่เดินเลยตอนเนี้ย คือเครื่องมีไว้ทำไม อยากทราบว่าเครื่องมีไว้ทำไม ผมไม่สนใจผมจะตรงจะเต้นอะไรก็เรื่องของมึงแล้วกูซื้อน้ำยาปั่นไวมากูจะปั่นกูซื้อน้ำยาปั่นไวเครื่องปั่น อุ้ยแหกว้า เป็นอะไรกับกูกูจะปั่นไฟเนี่ยแย่งเอาใครไม่ใครเอาไปเอาใครไม่เอาเอากูเอาคนปั่นไฟ โอเคไปนู่นแล้ว หรือเปล่า ไม่ได้ยึดแม่ ว้ายน้ำหอม อือ นี่ก็กูเองก็กูว้ายจะมากดอู่มันจะกดบอกมา โอ้ข้ามมาข้ามกลับไม่โกงไอ้หน้าต่างไอ้จ้าอันนี้เร็วๆสิโอ้ยตีไม่โดนเดือกละเมอเพ้อฝันว่าตีโดนไอ้ข้าหน้าต่างอีหนูไฟใส่ลูกไฟใส่ไอ้เวกเวกโอ้ยอีนี่ก็อีป้านี่ก็เอาเก่งจริงป้า โอ้ยมันมีฉันเลื่อนมาอีดอกโอ้ย ช่วยด้วยค่ะโดนลุมตบแก่นี่โดนแน่อีแก่ที่ทำร้ายเด็กเวอร์โอ้ยเข้ามาเข้ากลับไม่โกงเออโดน น้องพลอยใส่ขอกลับคฤหาสน์ก่อน ต้องการการพักผ่อนเฮ้ยจะมาช่วยทันโอ้ยผู้ชายมาไอ้ผู้ชายโดนดูดไปแล้วดูดกีออนไลน์หรือเปล่า ดูดกีออนไลน์อ้ายดอกพ่อมาโอ้ยดอกสองตัวโอ้ย โอ้ย72 72
แหกตาดูนี่สปาร์ตา
ว้ายดอกดอนกูไอ้เหี้ย โอ้ยกูตายแน่เลยอ่ะ กูตายแน่อุ้ยดักเล่นจินโนะมาโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยเคยไปเรียกว่าจินโนะขอโทษค่ะหนูควรไปก๊อปชื่อคนหนึ่ง ไปไหนเลยไปมันนูนแล้วกันมันนูนมันนูนเออมันนูนน่าจะปลอดภัยใครไม่รู้กูไปก่อน มึงเจอพ่อปะเนี่ยถ้ากูว้าไปแล้วหัวใจเต้นไม่ใช่เลยโอเคไม่มีเฮ้ยเข็มฉีดยาอุ้ย ขอมาให้ ใครวะอีดอกอีดาบุตองแน่ๆเลยอ่ะ จะไม่เลิกกับกูใช่ไหมอีป้าน่ะ ว้ายอีเหี้ยเห็นกูได้ไงกูตายแน่กูตายแน่
โอเคสำหรับคลิปนี้ของเราจะมีประมาณนี้เนาะคลิปอาจจะสั้นหน่อยนิดนึงเพราะว่าไม่อยากอัดคลิปนานๆเลยมันจะรู้สึกขี้เกียจตัดแล้วมันจะไม่ได้ลง นะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะจ๊ะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย <laughs> เสียงแหบอาจจะกลับมาถ่ายอีกนะถ้าคนดูเยอะเนาะบ๊ายบาย